นี่คืออยากได้คือตืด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 ตรงนี้ไหม
อันนี้โยนะครับจากเขาเคยเป็นชาวล็อกเขากลับกลายเป็นคนอินเดียฮะ
ดูเขา โชว์ไหล่อันสวยงามของเขา
นะฮะซูมไปใกล้ เซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่ I'm sexy and I know it
ตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วฮะที่เราอยู่ค่ำคืนนี้
สองทุ่ม45ครับคุณพูดผิดครับ
เกือบ3 ทุ่มไงครับ
ไม่ถ่ายพี่เวไทเทเนียม
พี่บีอยากรอครับ
สวัสดีครับพบกับผม วินแบรชนะฮะวันนี้ผมจะสอนกีตาร์
เออโอเค สอนกีตาร์ครับ
สอนกีตาร์อยู่ ดู
เอาอยู่สักเพลงดิโย เอาเป็นเพลงอ่ะ
เพลงอะไรเพลง
ร้องด้วยเอาเพลงอะไรก็ได้ที่เป็นเราจบเพลงอ่ะเอาเลยเอาเลย
เซ็กซี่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 
เพลงอะไรวะ
ยาวนะ
เออเอาเถอะ
เพลงอะไรวะ
ไม่รู้เซ็กซี่ไหม
หมดพร้อมล้อ
หนึ่งสอง
เกลียดเมีย
เกลียดเมีย
สามเออเกลียดเมียก็เอา
จำเธอเป็นประจำว่าเธอนั้นรักฉันไหมแต่หากเธอบอกว่ารักแล้วเธอนั้นรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักด้วยพื้นดินและพื้นน้ำรักเธอที่สุดไม่บอกว่ารักที่มันยากที่จะอธิบายแต่รับรองว่าจะไม่ไปไหนจนจะวันสุดท้าย แต่ฉันว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอนั้นเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำเมื่อได้ยินซ้ำๆเวลาจะหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆเหนื่อย
ต้องจบสิ
มองตาหน้าตาเธอฉันต้องมา You number one baby
ขอยังต่อได้อยู่ฮะ
ไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ ไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอจะไม่ได้คิดถึงซ้ำเลย never heard that before ไม่จะไปเกลียดเมียแล้วไหม จะบอกรักฉันบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอ Never heard that before ได้ยินทุกวันอยากได้ยินที่เธอบอกรักฉันได้ไหมเธอถึงแม้กันทำเป็นชีวิตของฉันแต่จะคือมันไม่มีคีย์บอร์ดมีชีวิตไปก็เท่านั้น ติดแต่เกลียดเมียเฮ้ยไม่เคยรักเมียหรอก ไปถึงตอนไหน
ไม่รู้
ร้องอ่ะคนดีด อยู่ไปไกลๆส้นตีนถ้าอยู่ไม่ไปแล้วไอจะไปให้เองแต่ไม่ว่านานแค่ไหนจะได้เจอกันอีกเลยบอกว่ารักรถจักรยานรักมากๆกว่าเมียจะวันในฟังจะชื่อเสียรู้ไหมว่าปวดหัวแล้วเนี่ยจะได้โพไซดอนอยากระบายกับอะตอมของฉันจะบอกว่ารักรถจักรยานรักมากๆกว่าเมียจะวันในฟังจะชื่อเสียรู้ไหมกูปวดหัวแล้วเนี่ย ปวดหัวแล้วเนี่ย ร้องไม่ทันน้ำลายฟูมปาก มา
คัดคัดคัดอ่ะคัด
วินแบดดิโชว์วินแบดดิโชว์